เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ก็ไม่ได้เจอกันนานเลยนะครับ วันนี้เนี่ยเราจะมาจัดสเปคคอมในงบ 50,000 บาทกันนะครับ ทั้งสำหรับทำงานและเล่นเกมเลยนะครับ คือสุดทั้ง 2 ด้านนะครับ ในงบ 50,000 จะมีอะไรกันบ้าง ไปดูกันเลยนะครับ ก็ที่สาเหตุที่ผมมานะครับ คือ Ryzen 7000 กับ Intel Gen 13 เนี่ยจะมาแล้วนะครับ แต่วันนี้เนี่ยเราจะไม่ได้มาจัดของใหม่นะครับ โดยเฉพาะ Ryzen 7000 ตอนนี้นะครับ เพราะว่าตัว Ryzen เนี่ยโอเค CPU ก็ราคาผมมองว่าสมเหตุสมผลนะครับ สมเหตุสมผล แต่ว่าเมนบอร์ดตอนนี้นี่คือแบบโหตัวละหมื่นนะครับ ตัวละหมื่น ขนาดบอร์ด B ที่กำลังจะมาที่จะเป็นตัวกลางๆอ่ะยังราคาแบบเริ่มต้น 7-8 พันนะครับ คือรวมๆแล้วผมเลยคิดว่า Ryzen 7 Ryzen 9 ใน Gen 5 เนี่ยราคาคุ้มกว่า ราคาต่อความแรงคุ้มกว่า ถ้าเราคิดเรื่องราคาของเมนบอร์ดด้วยนะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยเมนบอร์ดของ AM4 เนี่ยถูกลงเยอะมากนะครับ รวมถึงตัว CPU เองก็ถูกลงในระดับที่คุ้มค่าไม่แพ้กับ Gen ใหม่เลยนะครับ เพราะงั้นก็เดี๋ยวเราจะมาใช้เจ้า Ryzen Gen 5 กันนะครับ ซึ่งเว็บก็ตอนนี้เปลี่ยนหน้าตาใหม่แล้วนะครับ ดูดีขึ้นเยอะเลย แต่ส่วนตัวมองว่าใช้ยากขึ้นเยอะเลยนะครับ ก็พิมพ์เอาแล้วกันนะครับ ขอเป็น Ryzen 9 5900X ตัวนี้นะครับ 5900X เนี่ยราคาตอนนี้เนี่ยราคาแค่ประมาณ 12,000 13,000 เท่านั้นนะครับ ถ้าคุณซื้อ Shopee บวกโค้ดนะครับ จริงๆขอโทษด้วยนะครับ ที่ผมลงไม่ทันวันที่ 10 นะครับ วันนี้วันที่ 11 วันนี้อัดคลิปนะครับ วันลงคลิปก็น่าจะวันที่ 12 13 เพราะว่าพอดีไม่ค่อยว่างนะครับ วันที่ 10 เดือน 10 ผมก็ตำไปเยอะเหมือนกันนะครับ หวังว่าเพื่อนๆจะได้ของดีๆ ราคาถูกนะครับ แต่ว่าไม่เป็นไรถ้าพลาดไปก็เรายังมีวันที่ 11 เดือน 11 เนอะจริงๆ 15 เดือน 10 ผมก็มองว่าก็ยังโอเคอยู่นะ ซึ่งไอ้ของพวกนี้ที่ผมจัดไว้เนี่ยเดี๋ยวผมจะคัดร้านคัดราคาดีๆ มาใส่ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ สามารถกดเข้าไปสั่งซื้อได้เลยนะครับ แล้วก็รอช่วงที่มันถูกๆ กดคูปองอะไรอย่างนี้รวมๆกันเนี่ยลดสัก 10% 15% อะไรอย่างเงี้ยจาก 50,000 ก็ถือว่าประหยัดได้หลายพันนะครับ เพราะงั้นก็แนะนำเป็นอย่างยิ่งนะครับ ตัวนี้เนี่ยตอนนี้ก็ราคาประมาณ 12,000 13,000นะครับ ถ้าหาโค้ดดีๆใช้ได้นะครับ ถ้าซื้อเต็มก็ 13,000 ไปปลายๆนะครับ สาเหตุที่ผมเลือกตัวนี้เนี่ย เพราะว่าผมมองว่ามันเป็นตัวที่สมดุลดีนะครับ มี 12 core 24 thread ซึ่งตัวนี้เนี่ยราคาถูกกว่า 5950X ที่มี 16 core เนี่ยค่อนข้างมาก และความแรงก็ไม่ได้ต่างกันมากเท่าไหร่นะครับ ยิ่งถ้าคุณเอามาเล่นเกมเนี่ย ตัวนี้ค่อนข้างที่จะดีกว่าด้วยซ้ำนะครับ แต่ว่าถ้าคุณเอามาเล่นเกมโดยเฉพาะนะครับ ถ้าเล่นเกมโดยเฉพาะเลยอ่ะ ผมจะแนะนำ Ryzen 7 5800X 3D นะครับ ก็คือตัวนี้เนี่ยตอนนี้ราคาจะอยู่ประมาณ 14,000นะครับ ราคาแพงกว่าตัวนี้อีก เพราะว่าเป็น CPU ที่เล่นเกมได้ดีที่สุดในปัจจุบันนะครับ คือรวมทั้ง Ryzen 7 Gen 7 แล้วก็ Intel Gen 13 ด้วยเนี่ย 5800X 3D ยังคงทำ frame rate ได้สูงที่สุดอยู่ นะครับ กว่าจะมี CPU ใหม่มาล้ม ผมคิดว่าน่าจะสัก Ryzen 7 7000 ตัว X3D ออกมานะครับ ซึ่งก็น่าจะประมาณต้นปีเลยนะครับ ส่วนราคาเองก็น่าจะบวกไปกับตัวนี้อีกนะครับ ยังไม่รวมเรื่องราคาบอร์ดอีกนะครับ เพราะงั้นซื้อตอนนี้เนี่ยก็คุ้มนะครับ ถ้าคุณเล่นเกมแบบเล่นเกม 100% เลยเอาชัวร์นะครับ งานอย่างอื่นเนี่ยไม่ได้แบบงานอย่างอื่นไม่ได้หนักหนาสาหัสมากเนี่ย ก็แนะนำเป็นตัวนี้นะครับ เพราะว่า frame rate จะได้เยอะกว่านะครับ แต่ว่ามันก็จะมีแค่ 8 core ถ้าแบบคุณผสมด้านการทำงานเอามาตัดต่อ render เอามา stream ด้วยเนี่ย ผมแนะนำ 5900X มากกว่า 12 core 24 thread IPC ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ คือรวมๆแล้วอ่ะมันยังถือว่าดีอยู่ แล้วมันยังคงอยู่ได้อีกหลายปีนะครับ เผลอๆคือ 7-8 ปีก็ยังพอเล่นเกมไหวอ่ะนะครับ แต่ในสมัยหน้าแบบในอนาคตอันไกลมากๆ 7-8 ปีเนี่ย 8 core อาจจะเริ่มไม่พอสำหรับเกมแล้วก็ได้นะครับ ล่าสุดเพิ่งมีลูกเพจทักมานะครับRyzen 5 560X เนี่ย 6 core เล่น Assassin's Creed ไม่พอ มันไปคอขวดกับการ์ดจอตัวแรงๆ เพราะงั้นก็รวมๆเนี่ยผมเลยแนะนำ 5900X มากกว่านะครับ ประมาณนี้นะครับ ส่วนเมนบอร์ดเนี่ย จริงๆเมนบอร์ดเนี่ยผมจะแนะนำเป็น X570 นะครับ หรือจริงๆจะใช้เป็น B550 ตัวดีๆก็ได้นะครับ เอ๊ะ เดี๋ยวผมขอเลือกก่อน อ๋อ มีให้กดตรงนี้นะครับ แล้วก็กดราคาเป็นจากน้อยไปมากแล้วกัน เพราะว่าผมไม่อยากให้ใช้ตัวแพงมากนะครับ ตัวเมนบอร์ดตัวนี้นะครับ X570 เนี่ย ถ้าใช้ของ Diva เนี่ย แค่ประมาณ 3,000 ปลายๆเท่านั้นนะครับ คือถูกกว่า 2,000 นะครับ เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้จะได้ตามไปซื้อกันได้นะครับ แล้วก็บอกเลยว่าเมนบอร์ดสวยมาก มีพัดลมให้ตรงชิป X570 ด้วยนะครับ คือแบบของดีนะครับ ของดีเป็นเมนบอร์ด X570 ที่ถือว่าราคาทำราคาได้ดีนะครับ สเปคไม่ได้ดีกว่า X570 รุ่นดีๆ แต่ว่าทำราคาได้ดีมาก แล้วภาคจ่ายไฟก็ถือว่าสู้พวกบอร์ด B บอร์ด A ได้แบบค่อนข้างดีนะครับ ก็เลยเป็นตัวที่ผมแนะนำนะครับ เป็นของ Diva นะครับ ราคาแค่ 3,000 หรือไม่ก็หาเป็น B550 ที่ดีๆหน่อยก็ได้นะครับ เช่นพวก Steel Legend PT Riptide ตัวนี้ก็พอโอเคนะครับ เดี๋ยวเอาเป็นพวก Aorus ก็ได้ Aorus Elite Aorus Pro นะครับ ก็โอเคนะครับ แต่ก็ราคาก็ 4-5,000 ได้นะครับ 4-5,000 ได้ ก็แนะนำเอา X570 ของ Diva นี่แหละ ผมว่าคุ้มค่าที่สุดแล้วตอนนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของการ์ดจอนะครับ การ์ดจอก็จะใช้เป็น RTX 3080 นะครับ ก็ 3080 ตอนนี้นะครับ ราคาแค่ประมาณไม่เกิน 25,000 น่าจะซื้อได้ 3080 10 กิกนะ ไม่เกิน 25,000 น่าจะซื้อได้ เมื่อกี้ผมไปเช็คราคาใน Shopee เห็นต่ำสุดเนี่ยตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 22,000 นะครับ ตัว 3080 LHR นะครับ ก็เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้เช่นกันนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นราคาที่น่าสนใจนะครับ แล้วก็ช่วงนี้ตลาดมือ2ก็ราคาดี ถ้าเพื่อนๆแบบหามือ2ดีๆได้อย่างเงี้ย แบบที่มันมั่นใจหน่อยน่าเชื่อถือได้ก็โอเคจะจัดก็ได้นะครับ อันนี้แล้วแต่นะซื้อคือส่วนตัวผมไม่ค่อยสนับสนุนการ์ดจอมือ2เท่าไหร่ เพราะว่ามันพังไวอะนะครับ มันพังไวนะครับ ส่วนนี้ถ้าเทียบกับพวก CPU อะไรอย่างเงี้ย การ์ดจอนี่ถือว่าอายุค่อนข้างสั้นนะครับ ก็ถ้าซื้อมือหนึ่งได้ก็ซื้อเหอะนะครับ แค่ 22,000 เองนะครับ แต่ว่า ถ้าอยากได้ถูกๆหมื่นปลายๆอย่างเงี้ยโอเคมือ 2 ก็ได้นะครับลดงบได้อีกอาจจะแบบจบได้ในราคา 45,000 40,000 อะไรอย่างนี้เลยก็ได้นะครับแล้วก็แรมนะครับแรมก็ขอเลือกจากน้อยไปมากเหมือนเดิมนะครับตัวนี้แล้วกันนะครับ T-Force Bus 3200นะครับ16 กิกในส่วนนี้ก็พื้นฐานเลยคือ16 กิกนะครับสเปคระดับนี้เนี่ยพื้นฐานคือ16 กิกอยู่แล้วนะครับ bus 3200ทีนี้ถ้างบเหลือก็แนะนำเป็น bus 3,600ไม่ก็ 4,000 ก็ได้นะครับเมนบอร์ดใหม่ๆอย่างพวก X570 อะไรอย่างเงี้ยถือว่า ส่วนใหญ่คือค่อนข้างดีนะครับรองรับ bus ระดับเกือบๆ 5,000 กันเกือบจะทุกรุ่นนะครับหรืออย่างน้อยๆก็คือ 4,000 กลางๆนะครับเพราะงั้นเพื่อนๆสามารถซื้อแบบ bus 3,600 ซื้อ bus 4,000 มาได้นะครับยิ่งถ้าแบบมันเหมาะๆกับบอร์ดด้วยเนี่ยสามารถ OC ได้อีกไกลมากนะครับแต่จริงๆ XMP ก็ถือว่าพอแล้วล่ะนะครับส่วนเรื่องจำนวนเอากี่กิกดีนะครับถ้าเล่นเกมในระดับ Full HD เนี่ย16 กิกผมยังถือว่าเพียงพออยู่นะครับถ้าแบบทำงานทั่วๆไปไถเฟซอะไรเงี้ย16 กิกก็โอเคนะครับผมยังคงแบบเปิด Google Chrome แบบเยอะมากๆได้โดยที่แรมยังใช้ไม่ถึงครึ่งหนึ่งของ16 กิกเลยนะครับคือคอมปัจจุบันผมเนี่ยแรม16 กิกน้อยมากที่ผมจะเห็นมันเกิน8 กิกถ้าใช้ทั่วไปเนี่ย16 ก็ถือว่าเหลือเฟือถ้าเล่นเกมระดับ Full HD เนี่ย16 ก็ถือว่าเพียงพอนะครับยังคงเพียงพอไปอีกสักพักหนึ่งนะครับแต่ว่าถ้าคุณทำงานในสเกลที่ใหญ่ขึ้นหรือว่าถ้าคุณเล่นเกมระดับ 4K อย่างเงี้ย ถ้าเป็นเกม 4K Ultra นี่ผมจะแนะนำแรมประมาณ24 กิกนะครับขั้นต่ำหรือ32ไปเลยก็ดีนะครับสมมุติถ้าบอร์ดมี4ช่องก็8คูณ4ไปเลยนะครับ32เพิ่มอีกแค่ประมาณ 2,000 เท่านั้นเองนะครับหรือถ้างบเยอะกว่านี้ก็เอาที่ bus สูงขึ้นกว่านี้อีกก็ได้นะครับแล้วก็ในส่วนของ SSD นะครับในส่วนของ SSD ตอนนี้ก็จริงๆก็มีหลายรุ่นที่น่าสนใจนะครับอย่าง Western Green อย่างเงี้ยก็ถือว่าเป็นตัวที่พัฒนาแล้วก็ดีกว่า Western Green รุ่นก่อนๆเยอะมากนะครับแล้วก็เร็วมากๆด้วยนะครับแต่มาสเปคนี้ทั้งทีนะครับมางบระดับนี้แล้วขอเป็น SN 770 นะครับผมก็ขอใส่ไว้ให้เริ่มต้นนะครับ250 กิกเหมือนเดิมนะครับแล้วเพื่อนๆก็เลือกซื้อตามขนาดที่ตัวเองต้องการนะครับเช่นขนาดของ Windows อย่างเงี้ยรวมขนาดของเกมที่อยากเล่นอะไรงี้รวมๆกันก็บวกๆกันไว้แล้วก็เผื่อไว้อีกสักระดับหนึ่งนะครับถ้ามันไม่พอก็ไม่เป็นไรอัปเกรดได้นะครับเมนบอร์ดถ้าระดับ X570 เนี่ยมักจะมี M.2 อย่างน้อยๆก็2ช่องนะครับบางบอร์ดคือแบบมีให้ 3-4 ช่องเลยแล้วก็ยังมีช่องสำหรับ SSD SATA อีกเยอะมากๆนะครับซึ่งเกมเนี่ยจริงๆจะลงใน SSD SATA ก็ยังได้นะครับความเร็วก็ยังถือว่าโอเคใช้ได้เพียงพอสำหรับเกมเลยนะครับเพราะงั้นก็ SSD เนี่ยในส่วนนี้ก็ไม่ซีเรียสมากแต่ตัวที่จะเอามา boot OS เนี่ยตัวที่จะลง Windows เนี่ยขอเอาแบบเร็วจัดๆไว้ก่อนนะครับซึ่ง SN770 เนี่ย เร็วจัดเต็มที่แน่นอนนะครับตัวนี้เป็น PCIe Gen 4x4 ด้วยนะครับความเร็วนี่คือแบบสูงมากนะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูเห็นว่าความเร็ว 4,000/2,000 เลยนะครับจริงๆถ้าเป็นรุ่น500 กิก1 เทราไบต์อะไรเงี้ยก็จะเร็วขึ้นด้วยนะครับแต่ละขนาดจะมีสเปคต่างกันเล็กน้อยนะครับก็เข้าใจง่ายๆว่ายิ่งใหญ่ก็ยิ่งดีแหละนะครับแต่เอาแต่ซื้อที่เราใช้แล้วกันแล้วก็ power supply นะครับในส่วนนี้เนี่ยก็จากสเปครวมๆนะครับจริงๆจะแบบ700 วัตต์ก็โอเคนะครับแต่ผมอยากจะแนะนำว่าเอาสัก850 วัตต์ขึ้นไปนะครับซึ่งตัว850 วัตต์ ขอเป็นราคาจากน้อยไปมากนะครับ แบรนด์ดีๆ ก็ Thermaltake ตัวนี้ Touch Power เนี่ย ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ และมีประกัน 10 ปีด้วยนะ คือแบบทนแล้วก็ดีจัดๆนะครับ หรือถ้าหาไม่ได้นะครับก็ Antec NE 850G ตัวนี้ก็ถือว่าดีมากๆเหมือนกัน พวก Corsair ก็ถือว่าเยี่ยม Silverstone ก็ดีมากๆนะครับ หลักๆค่ายที่ผมแนะนำก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็น่าจะหาซื้อกันได้แล้วล่ะนะครับ แล้วก็เคสเนี่ยก็เอาตามใจชอบเลยนะครับ เคสดีๆ สวยๆ อย่างนี้ก็มีนะครับ หรือเคสแบบถูกมากๆ ก็มีนะครับ แต่ว่าเช็คเรื่องความยาวของตัวการ์ดจอด้วย เพราะว่าเราสเปคนี้ค่อนข้างแรงนะครับ การ์ดจอเนี่ยขนาดมักจะใหญ่ โดยเฉพาะตัวนี้ที่มันมี 3 พัดลม ก็บางเคสอาจจะยาวไม่พอไปเช็คความยาวของช่องการ์ดจอก่อนเลือกด้วยนะครับ ส่วนรุ่นไหน form factor อะไรก็แล้วแต่ขนาดบอร์ด แล้วก็แล้วแต่ขนาดบอร์ด แล้วก็ความชอบของเรานะครับ เราอยากได้อะไรก็เอาอันนั้นแหละนะครับ เคสมีเท่ๆไว้ก็ดีนะครับ หรือเน้นใช้งานเอาเรียบๆก็ดีเหมือนกันนะครับ รวมๆก็ประมาณนี้นะครับอ๋อลืม CPU cooler ขอโทษนะครับ ตัวนี้ไม่มี Stock Cooler ให้นะครับ 5900X เพราะว่าเป็นรุ่นที่ค่อนข้างแรงนะ อันนี้เขาก็ expect ให้ลูกค้าซื้อเองอยู่แล้วนะครับ ซึ่งถามผมแนะนำตัวไหนดีนะครับ ซื้ออะไรดีก็ โอเค เดี๋ยวปรับราคาจากน้อยไปมากจะได้ดูกันนะครับ จริงๆผมแนะนำ Liquid Cooler นะ ถ้าแบบไม่ได้ติดขัดอะไร พวก All in One พวกนี้เนี่ยมันก็ดูแลง่ายนะครับ แค่แบบติดตั้งแล้วก็ใช้แค่นั้นนะครับ ตั้งแล้วก็ใช้นะครับ ซึ่งรุ่นที่ผมแนะนำก็ Cooler Master Master Liquid ตัวนี้ก็ดีนะครับ ML240 นะครับ Silverstone ตัวนี้ก็โอเคนะครับ ถือว่าใช้ได้เลย ID Cooling เนี่ยผมก็เป็น ID Cooling ก็เป็นอีกหนึ่งยี่ห้อที่ผมชอบเหมือนกัน เพราะว่ามันทำความเย็นได้ดีกว่าค่ายอื่นๆมากๆ ในราคาที่มันถูกอ่ะ คือแบบประสิทธิภาพต่อราคาแจ่มที่สุดแล้ว ส่วนตัวผมก็ใช้แบรนด์นี้อยู่นะครับ ใช้มานานมาก ตัวหนึ่งนี่อยู่กับผมประมาณ 5 ปีได้นะครับ 5 ปีกว่าๆ ถือว่าทนใช้ได้นะครับ ถ้าเทียบกับชุดน้ำตัวบนๆที่มันแบบวัสดุดีๆ ประกัน 5 ปี 7 ปีเนี่ย ก็ถือว่าถูกกว่าเยอะนะ ก็ถือว่าถูกกว่าเยอะนะครับ ราคานี่แบบครึ่งๆอ่ะ ครึ่งๆอ่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ดีมากๆนะครับ ก็แนะนำประมาณนี้นะครับ เท่านี้ก็น่าจะหาซื้อกันได้แล้วแหละนะครับ แต่ถ้าหาไม่ได้ก็ดูใต้คลิปได้เลยนะครับ ผมมี list เอาไว้ให้นะครับ ว่ามีรุ่นอะไรบ้าง แล้วก็มีลิงก์เอาไว้ให้นะครับ ก็คือกดไปคุณก็ไปเจอหน้าร้านแล้วคุณก็พร้อมที่จะกดสั่งซื้อได้เลยนะครับ ก็อย่าลืมกดคูปองกันด้วยล่ะนะครับ ก็มาดูผล test กันเลยดีกว่านะครับ ซึ่งผมก็ test แบบเต็มที่มากๆนะครับ ครั้งนี้เอาให้รู้เลยว่าคอมแรงขนาดนี้มันเล่นเกมได้ลื่นขนาดไหนนะครับ Microsoft Flight Simulator นะครับ ปรับ High End JFK New York ภาพ 2K ได้ 61 เฟรม Assassin's Creed Valhalla DirectX 12 Ultra High 2K ได้ 79 เฟรม Call of Duty Black Ops Cold War DirectX 12 ปรับสุด 2K ได้ 128 เฟรม Battlefield 5 DirectX 12 Ultra TAA High HBAO 2K ได้ 168 เฟรม PUBG Very High Shadow High 2K ได้ 201 เฟรม Fortnite Chapter 2 Epic 2K ได้ 188 เฟรม Rainbow Six Siege Very High FXAA 2K ได้ 320 เฟรม Dota 2 Online ปรับสุด 2K ได้ 306 เฟรม และ CSGO Very High FXAA 2K ได้ 560 เฟรมเลยทีเดียวนะครับ ก็ถ้าเป็นเกมที่แบบเป็นเกมแนว FPS นะครับ เช่นพวก Rainbow Six Fortnite CSGO เนี่ย สเปคนี้ก็ถือว่าทำได้เกินคาดนะครับ ถ้าเพื่อนๆต้องการจอ 4K ด้วยเนี่ย ปรับภาพ 4K ก็ frame rate จะลดกว่านี้อีกประมาณ 20-30% นะครับ ซึ่งก็ยังอยู่ในระดับที่รับได้นะ คือหลายๆเกมก็ยังคงเกิน100อ่ะนะครับ และหลายๆเกมปรับสุดก็ยังคงเกิน 60 เฟรมอยู่นะครับ ก็ถือว่าใช้ได้แล้วก็ทำได้ดีนะครับ แม้จะไม่ใช่ 5800X 3D ก็ตาม แต่ถ้าเป็น 5800X 3D เนี่ย frame rate ก็จะเยอะกว่านี้ประมาณ 5-10% นะครับ คือก็ไม่ได้ต่างกันมาก ถ้ามันลื่นมันก็ลื่นทั้งคู่อะถ้ามันไม่ลื่นมันก็ค่อนข้างจะไม่ลื่นทั้งคู่ แต่ที่สำคัญคือตัวนี้เนี่ยเอามา render งานได้ดีขึ้นมาก ทำงานหลาย ๆ อย่างรับงานหนัก ๆ ได้ถือว่าโอเคเลยนะครับ แล้วก็สามารถ OC ได้ด้วยนะครับ 5800X มัน OC ลำบาก เพราะว่า cache มันใหญ่ มันลาก clock ไปไกลมากไม่ได้นะครับ ถ้าสังเกต 5800X 3D เนี่ย clock จะต่ำกว่ารุ่นปกติด้วยซ้ำนะครับ เพราะงั้นรวมๆเนี่ยถ้าแบบคุณใช้งานหลาย ๆ อย่าง แล้วก็ทำงานด้วยเนี่ย ก็เลยแนะนำตัวนี้ แต่ถ้าไม่ก็ซื้อ 5800X 3D ได้เลยนะครับ จริง ๆ มันก็แรงสำหรับการใช้งานทั่ว ๆ ไปทุกรูปแบบแล้วนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้นะครับ หากชอบก็อย่าลืมกดไลค์ sub แล้วก็แชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ